อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวตาธัมโม ธัมมังนะมัสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้า พระองค์นั้น ซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลส ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง ทำวัตรเช้าพุทธาภิทุติ โยโสตถาคโต พระตถาคตเจ้านั้นพระองค์ใด อรหังเป็นผู้ไกลจากกิเลส สัมมาสัมพุทโธ เป็นผู้ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง วิชชาจรณสัมปันโน เป็นผู้ถึงพร้อมด้วยวิชชาและจรณะ สุขโต เป็นผู้ไปแล้วด้วยดี โลกวิทู เป็นผู้รู้โลกอย่างแจ่มแจ้ง อนุตตโรปุริสธรรมสารถิ เป็นผู้สามารถฝึกบุคคลที่สมควรฝึกได้ อย่างไม่มีใครยิ่งกว่า สัทธาเทวมนุสสานัง เป็นครูผู้สอนของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย พุทโธ เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานด้วยธรรม ภควา เป็นผู้มีความจำเริญจำแนกธรรมสั่งสอนสัตว์ โยอิมังโลกังสเทวกังสมารกังสพรัมมกัง สัสสมณพรัมมณิงปะชังสเทวมนุสังสยัง อภิญญาสัจจิกตวาปเวเทสิ พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์ใด ได้ทรงทำความดับทุกข์ให้แจ้ง ด้วยพระปัญญาอันยิ่งเองแล้ว ทรงสอนโลกนี้ พร้อมทั้งเทวดา มาร พรหม และหมู่สัตว์ พร้อมทั้งสมณพราหมณ์ พร้อมทั้งเทวดาและมนุษย์ให้รู้ตาม โยธัมมังเทเสสี พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์ใด ทรงแสดงธรรมแล้ว อาทิกัลยาณัง ดีงามในเบื้องต้น มัชเชกัลยาณัง ดีงามในท่ามกลาง ปริโยสานกัลยาณัง ดีงามในที่สุด สัทธังสัพยัญชนะเกวละปริปุณณังปริสุทธังพรัหมจริยังปกาเสสี ทรงประกาศพรหมจรรย์ คือแบบแห่งการปฏิบัติอันประเสริฐ บริสุทธิ์บริบูรณ์สิ้นเชิง พร้อมทั้งอรรถะ พร้อมทั้งพยัญชนะ ตมหังภควันตังอภิปูชยามิ ข้าพเจ้าบูชาอย่างยิ่ง เฉพาะพระผู้มีพระภาคเจ้า พระองค์นั้น ตมหังภควันตังศิรสานามามิ ข้าพเจ้านอบน้อมพระผู้มีพระภาคเจ้า พระองค์นั้นด้วยเสียงเกล้า กราบระลึกถึงคุณอันประเสริฐของพระพุทธเจ้า ธรรมาภิทุติ โยโสสวากขาโตภควตาธัมโม พระธรรมนั้นใด เป็นสิ่งที่พระผู้มีพระภาคเจ้าได้ตรัสไว้ดีแล้ว สันทิฏฐิโก เป็นสิ่งที่ผู้ศึกษาและปฏิบัติพึงเห็นได้ด้วยตนเอง อากาลิโก เป็นสิ่งที่ปฏิบัติได้ และให้ผลได้ไม่จำกัดกาล เอหิปัสสิโก เป็นสิ่งที่ควรกล่าวกับผู้อื่นว่า ท่านจงมาดูเถิด โอปนยิโก เป็นสิ่งที่ควรน้อมเข้ามาใส่ตัว ปัจจัตตังเวทิตาโพวินยูหิ เป็นสิ่งที่ผู้รู้ก็รู้ได้เฉพาะตน ตมหังธัมมังอภิปูชยามิ ข้าพเจ้าบูชาอย่างยิ่ง เฉพาะพระธรรมนั้น ตมหังธัมมังศิรสานามามิ ข้าพเจ้านอบน้อมพระธรรมนั้น ด้วยเสียงเกล้า กราบระลึกถึงคุณอันประเสริฐของพระธรรม สังฆาภิทุติ โยโสสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ พระสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้านั้น หมู่ใด ปฏิบัติดีแล้ว อุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ พระสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้า หมู่ใด ปฏิบัติตรงแล้ว ญายปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ พระสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้า หมู่ใด ปฏิบัติเพื่อรู้ธรรมเป็นเครื่องออกจากทุกข์แล้ว สามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ พระสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้า หมู่ใด ปฏิบัติสมควรแล้ว ยะทิทังได้แก่บุคคลเหล่านี้คือ จัตตาริปุริสยุคานิอัฏฐปุริสปุคลา คู่แห่งกลุ่มบุคคลสี่คู่ นับเรียงกลุ่มบุคคลได้แปดกลุ่ม เอสะภควโตสาวกสังโฆ นั่นแหละพระสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้า อาหุเนยโย เป็นผู้ควรแก่สักการะที่เขานำมาบูชา ปาหุเนยโย เป็นผู้ควรแก่สักการะที่เขาจัดไว้ต้อนรับ ทักขิเนยโย เป็นผู้ควรรับทักษิณาทาน อัญชลีกรณิโย เป็นผู้ที่บุคคลทั่วไปควรทำอัญชลี อนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสะ เป็นเนื้อนาบุญของโลก ไม่มีนาบุญอื่นยิ่งกว่า ตมหังสังฆังอภิปูชยามิ ข้าพเจ้าบูชาอย่างยิ่ง เฉพาะพระสงฆ์หมู่นั้น ตมหังสังฆังศิรสานามามิ ข้าพเจ้านอบน้อมพระสงฆ์หมู่นั้น ด้วยเสียงเกล้า กราบระลึกถึงคุณอันประเสริฐของพระสงฆ์ เชิญเถิดเราทั้งหลายสาธยายคาถานอบน้อมพระรัตนตรัย และบทเตือนใจให้เข้าถึงความจริงเถิด พระพุทธเจ้าผู้บริสุทธิ์ มีพระกรุณาดุจห้วงมหรรณพ พระองค์ใด มีตาคือความรู้อันประเสริฐ หมดจดถึงที่สุด เป็นผู้ฆ่าเสียซึ่งบาป และอุปกิเลสของโลก ข้าพเจ้าไหว้พระพุทธเจ้าพระองค์นั้น โดยใจเคารพเอื้อเฟื้อ พระธรรมของพระศาสดา สว่างรุ่งเรืองเปรียบดวงประทีป จำแนกประเภทคือมรรคผลนิพพานส่วนใด ซึ่งเป็นตัวโลกุตระ และส่วนใดที่ชี้แนวแห่งโลกุตระนั้น ข้าพเจ้าไหว้พระธรรมนั้น โดยใจเคารพเอื้อเฟื้อ พระสงฆ์เป็นนาบุญอันยิ่งใหญ่กว่านาบุญอันดีทั้งหลาย เป็นผู้เห็นพระนิพพาน ตรัสรู้ตามพระสุคตหมู่ใด เป็นผู้ละกิเลสเครื่องโลเล เป็นพระอริยเจ้ามีปัญญาดี ข้าพเจ้าไหว้พระสงฆ์หมู่นั้น โดยใจเคารพเอื้อเฟื้อ บุญใดที่ข้าพเจ้าผู้ไหว้อยู่ซึ่งวัตถุสาม คือพระรัตนตรัย อันควรบูชายิ่งโดยส่วนเดียว ได้กระทำแล้วเป็นอย่างยิ่งเช่นนี้นี้ ขอความอุบาทว์สิ่งชั่วร้ายทั้งหลาย จงอย่ามีแก่ข้าพเจ้าเลย ด้วยอำนาจความสำเร็จอันเกิดจากบุญนั้น พระตถาคตเจ้าเกิดขึ้นแล้วในโลกนี้ เป็นผู้ไกลจากกิเลส ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง และพระธรรมที่ทรงแสดง เป็นธรรมเครื่องออกจากทุกข์ เป็นเครื่องสงบกิเลส เป็นไปเพื่อปรินิพพาน เป็นไปเพื่อความรู้พร้อม เป็นธรรมที่พระสุคตประกาศ พวกเราเมื่อได้ฟังธรรมนั้นแล้ว จึงได้รู้อย่างนี้ว่า แม้ความเกิดก็เป็นทุกข์ เป็นอยู่ยาก เป็นอยู่ไม่ได้ แม้ความแก่ก็เป็นทุกข์ เป็นอยู่ไม่ได้ แม้ความตายก็เป็นทุกข์ เป็นอยู่ไม่ได้ แม้ความโศก ความร่ำไรรำพัน ความทุกข์กาย ความทุกข์ใจ ความคับแค้นใจก็เป็นทุกข์ เป็นอยู่ไม่ได้ ความประสบกับสิ่งไม่เป็นที่รักที่พอใจ ก็เป็นทุกข์ เป็นอยู่ไม่ได้ ความพลัดพรากจากสิ่งเป็นที่รักที่พอใจ ก็เป็นทุกข์ เป็นอยู่ไม่ได้ มีความปรารถนาสิ่งใด ไม่ได้สิ่งนั้น นั่นก็เป็นทุกข์ เป็นอยู่ไม่ได้ ว่าโดยย่อ อุปาทานขันธ์ห้า คือกองทุกข์ห้ากอง อันเป็นที่เกิดที่ตั้งของการเอามายึดมั่นถือมั่น เป็นตัวทุกข์ อุปาทานขันธ์ห้า ได้แก่สิ่งเหล่านี้คือ กองรูปสิ่งสลายที่ไม่รู้อะไร ได้แก่ดินน้ำไฟลม และสิ่งที่อาศัยดินน้ำไฟลม อันเป็นที่เกิดที่ตั้งของการเอามายึดมั่นถือมั่น กลุ่มความรู้สึกสุขหรือทุกข์หรือเฉย อันเป็นที่เกิดที่ตั้งของการเอามายึดมั่นถือมั่น กลุ่มความจำหรือความรู้ร่วมกับอารมณ์ภายนอกหก อันเป็นที่เกิดที่ตั้งของการเอามายึดมั่นถือมั่น กลุ่มความคิดปรุงแต่งดีชั่ว อันเป็นที่เกิดที่ตั้งของการเอามายึดมั่นถือมั่น กลุ่มสิ่งที่รู้ต่างกันตามประตูภายในหก อันเป็นที่เกิดที่ตั้งของการเอามายึดมั่นถือมั่น เพื่อให้สาวกรู้รอบอย่างถ่องแท้ในกลุ่มกอง อันเป็นที่เกิดที่ตั้งของการเอามายึดมั่นถือมั่น เหล่านี้เอง จึงพระผู้มีพระภาคเจ้านั้น เมื่อยังทรงพระชนอยู่ ย่อมทรงแนะนำสาวกทั้งหลาย เช่นนี้เป็นส่วนมาก อนึ่ง คำสั่งสอนของพระผู้มีพระภาคเจ้านั้น ย่อมเป็นไปในสาวกทั้งหลาย ส่วนมากมีส่วนคือการจำแนกอย่างนี้ว่า รูปสิ่งสลายที่ไม่รู้อะไร ไม่เที่ยง เวทนาความรู้สึกสุขหรือทุกข์หรือเฉย ไม่เที่ยง สัญญาความจำ หรือความรู้ร่วมกับอารมณ์ภายนอกหก ไม่เที่ยง สังขารความคิดปรุงแต่งดีชั่ว ไม่เที่ยง วิญญาณสิ่งที่รู้ต่างกันตามประตูภายในหก ไม่เที่ยง รูปไม่เป็นตัวตน ไม่เป็นอัตตา ไม่เป็นใครทั้งสิ้น เวทนาไม่เป็นตัวตน ไม่เป็นอัตตา ไม่เป็นใครทั้งสิ้น สัญญาไม่เป็นตัวตน ไม่เป็นอัตตา ไม่เป็นใครทั้งสิ้น สังขารไม่เป็นตัวตน ไม่เป็นอัตตา ไม่เป็นใครทั้งสิ้น วิญญาณไม่เป็นตัวตน ไม่เป็นอัตตา ไม่เป็นใครทั้งสิ้น สังขารสิ่งที่ทำร่วมกันทั้งหลายทั้งปวง คือขันธ์ห้าไม่เที่ยง ทุกสิ่งธรรมทั้งหลายทั้งปวง คือขันธ์ห้าและนิพพาน ไม่เป็นตัวตน ไม่เป็นอัตตา ไม่เป็นใครทั้งสิ้น พวกเราทั้งหลายเป็นผู้ถูกครอบงำแล้ว โดยความเกิด โดยความแก่ และความตาย โดยความโศก ความร่ำไรรำพัน ความทุกข์กาย ความทุกข์ใจ ความคับแค้นใจทั้งหลาย เป็นผู้ถูกความทุกข์อย่างเอาแล้ว เป็นผู้มีความทุกข์เป็นเบื้องหน้าแล้ว ทำไฉนการทำที่สุดแห่งกองทุกข์ทั้งสิ้นนี้ จะพึงปรากฏชัดแก่เราได้ เราทั้งหลายผู้ถึงแล้วซึ่งพระผู้มีพระภาคเจ้า แม้ปรินิพพานนานแล้วพระองค์นั้นเป็นสรณะ ถึงพระธรรมด้วย ถึงพระสงฆ์ด้วย จักทำในใจอยู่ ปฏิบัติตามอยู่ ซึ่งคำสั่งสอนของพระผู้มีพระภาคเจ้านั้น ตามสติ ตามกำลัง ขอให้การปฏิบัตินั้นๆของเราทั้งหลาย จงเป็นไปเพื่อการทำที่สุดแห่งกองทุกข์ทั้งสิ้นนี้เทอญ เจริญเมตตาพรหมวิหารธรรม สัพเพสัตตา ผู้เกี่ยวข้องทั้งหลายทั้งปวง ที่เป็นเพื่อนร่วมทุกข์ เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น อเวราโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีเวรซึ่งกันและกันเลย อัพยาปัชชาโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย อนีฆาโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลย สุขีอัตตานังปริหารันตุ จงมีความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกภัยอันตรายทั้งสิ้นเทอญ